สวัสดีครับมื้อนี้ครับสิมาแกง ต้มส้มปลากระแยงครับผม พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ เดือดน้ำเดือดแล้ว ต้มปลากระแยง ปลากระแยงช่วงนี้ก็ โลละ200ครับผมปลากระแยงไข่ แค่2 ฟิตได้ครับ โอ้โหนี่ครับลงแล้ว หม้อก็ฮ้อนแห้งเป็นอายแล้ว น้ำเดือดครับปลากระแยงลง ปลากระแยงมันๆครับ จากทุ่งนาบ้านเฮาครับเอามาจากบ้าน ปั๊บนี่ครับผม เป็นปลาเนื้ออ่อนมันสุกง่ายครับ ใส่ส้มบักนาวครับมื้อนี้ คั่วหน่อยๆใส่ผักแพรวครับ กินกับข้าวร้อนๆ ใส่พริกป่นจักหน่อยก็เป็นซั่วพอดีครับ เฮ็ดแนวกินแลงครับมื้อนี้ รอเดือดจักหน่อยครับสุกบ่ยากครับเนี่ย พริกป่นโรยหน้าจักหน่อยครับเป็นซั่ว ในโต ใส่ผักแพรวใส่พริกป่นเข้ากันแห้งหอมครับบัดนี้ ต้มข้าวเดียวสดน้ำร้อนๆครับผม เหลืออีกหลายอยู่ครับผักกระแยงนี่ โลหนึ่งนี่ กิน 2-3 เทื่อเทื่อแรกทอดยิงครับตำบักแตง เทื่อสองนี่ต้มส้มครับ บ่มีบักขามเปียกบ่มีบักเอ้ยบ่มีใบบักขามไอ้อ่อน ใส่บักนาวนี่นะครับผม ส้มดีคือกัน บักนาวกับน้ำหลายหลายครับเอามาจากบ้าน บักนาวอินทรีย์ ปลูกเองข้างหัว ตอนนี้ก็กำลังวางแผน เกษตรอินทรีย์ครับเกษตรอินทรีย์ช่วงนี้ ปลูกทุกอย่างที่เจ้าของกิน ใส่พริกป่นไปจักหน่อยครับ สีสัน นี่ เพื่อความ ผงนัวครับผม เพื่อความจัดจ้านเพื่อความนัวความแซ่บครับใส่เข้าไปจักหน่อย นี่ก็สิเป็นรสดีครับ รสดีก็บ่ค่อยได้เฮ็ดแนวกิน เป็นก้อนเนาะ รสดีก็บ่ค่อยอยากออกครับ นี่พอ ใส่เยอะน้ำปลาแดกจักหน่อยปลาแดกแซ่บไหมครับ ปลาแดกน้ำจักหน่อย น้ำปลานิดปลาแดกหน่อย ครับ วับ ปลาแดกใส่เข้าไป เพิ่มความนัว ดับคาวในตัวครับผม เดี๋ยวกินปลาแดกดับคาว ปลากระแยงนี่มันปลาเนื้ออ่อนมันสุกบ่ยากครับ ปลาบ่มีเกล็ด ซิมมันจักหน่อย ขาดส้มนิดนึงครับพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บแล้ว ปรุงรสชาติให้มัน เข้มข้นขึ้นอีกนิดหนึ่ง มะนาวหน่วยครึ่ง เสียดายเอ้า ใส่หมดเลย ครับ เมื่อกี้บ่ถึก พริกนิดนึงครับ จัดจัดจักหน่อยนี่ โอเคครับผม เติมผักก็เป็นอันใส่ได้ครับบัดนี้ ผักแพรวต้นหอม วับนี่ครับผม ต้มใส่ผักแพรวหอม ใส่พริกป่นกับผักแพรวก็เป็นสั่วในตัวครับผม เรียบร้อยแล้วครับเมนูผมมื้อนี้กินง่ายๆ เฮ็ดบ่ฮอด10 นาที กระทะเดือดๆกินกับข้าวฮ้อนๆครับบัดนี้มึงโตผักขะแยงไข่ ไข่เริ่มไข่แล้วครับผม นี่ เดี๋ยวเหอะครับ ไข่ปลากระแยง ปลากระแยงไข่ ครับผม ไข่เต็มท้อง ตอนนี้ก็รอฝนครับให้ปลาวางไข่ กินปีละเทื่อพอครับผม โอเคครับผม ต้มส้มต้มซั่วใส่ผักแพรวเข้าไป ส้มบักนาวใส่ผักแพรวใส่พริกป่นเป็นซั่ว เมนูอีสานบ้านเฮาครับหอมผักแพรวมากินข้าวนำกันเด้อครับ มือเริ่มสั่นแล้วครับตอนนี้ <laughs> หอมแห้งเป็นตาแซ่บให้ ครับสำหรับคลิป นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ นานๆที่สิมาลงให้พี่น้องเบิ่ง แทนความคิดฮอดคิดถึงคือเก่าครับ ตักมึงตัวใหญ่ๆอีกตอนใหญ่ๆให้มึงครับ ครับผม ส่งท้าย ต้มโดนบ่ได้ครับปลาเปื่อยครับเละ กินปลาหน้าครับกินปลาหน้า ต้นหอม ผักแพรวปลูกไว้ หลังบ้านครับปลูกเอง สดน้ำ หอมๆแซ่บๆครับไปแล้วครับสวัสดีครับ